วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปพบกับผมจารย์เสือสเต็ปแตกนะครับประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2568 นะครับ และขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกในกลุ่มที่ได้รับตัว VIP กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับหยิบยกคู่ที่น่าสนใจมาฝากกัน 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ และจะเป็นคู่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการวิเคราะห์นะครับขอคนละ1ไลค์นะครับและอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @at11 หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าคัพนะครับอย่างคู่เบนฟิก้านะครับพบกับเชลซีนะครับแข่งขันกันในเวลาตี 3นะครับคู่ที่2นะครับในศึกฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับ อย่างคู่โรเซนบอร์กนะครับพบกับไวกิ้ง FK นะครับแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มนะครับคู่ที่3นะครับในศึกฟุตบอลฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับ อย่างคู่ไซนาโจเอนะครับพบกับมาริฮามนะครับแข่งขันกันในเวลา 4 โมงเย็นของบ้านเรานะครับ คู่ที่4นะครับในศึกฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป U21 นะครับอย่างคู่อังกฤษพบกับเยอรมนีนะครับแข่งขันกันในเวลาตี 2นะครับ โอเคครับไปลุยคู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ5นัดหลังสุดของเบนฟิก้านะครับเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ3นัดยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ และนัดล่าสุดของเบนฟิก้านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติกปูตุกาดนะครับจบเกมไปด้วยสกอร์1-1นะครับ ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของเชลซีนะครับ เก็บชัยชนะไปได้4แพ้1นะครับ และทริปที่ไปเยือนของเชลซีนะครับได้บุกไปชนะ นอตติงแฮมไปด้วยสกอร์1-0นะครับ ต่อไปมาดู line up ของทั้ง2ทีมนะครับตัวสำคัญที่ลงเล่นในวันนี้นะครับของทีม เบนฟิก้านะครับมาในแผน 4-3-3 นะครับประตูจะเป็นอนาโตลีทูบินนะครับกองหลังจะเป็น อันโตนิโอซิลวา นิโคลัส โอตาเมนดี้ อันวาโล คาเรลัส โทมัส อาราอูโจ กองกลางจะเป็นฟลอเรนติโน ฟิลิก อัลซเนต ปีกซ้ายจะเป็นคาเลม อาดิโกกูนะครับและปีกขวาจะเป็น อังเกลดิมาเรียนะครับ กองหน้าจะเป็นวาจิลิส พาฟิดิกยืนหน้าเป้านะครับ ส่วนตัวสำคัญที่ลงเล่นในวันนี้นะครับของทีม เชลซีนะครับมาในแผน 4-2-3-1 นะครับประตูจะเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับ กองหลังจะเป็นโทซินอาดาราบิโอโยนะครับเลวีคอนวิล มาโลกัตโตนะครับ มาร์คคูคูเรล่า กองกลางจะเป็นโคพาเมอร์ เล่นคู่กับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็และโมเสสไกเซโดนะครับกองหน้ายืนหน้ากองหน้าจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับยืนหน้าเป้าล่าสกอร์นะครับ โอเคครับต่อไปมาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับจากตอนแรกนะครับ เชลซีต่อราคาครึ่งลูกนะครับตอนนี้ขยับลงมาเหลือต่อปอนนะครับและเลขฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา 0.87 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 0.82 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมา 0.97 นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา 1.8 1.08 นะครับ ส่วนอัตรา1คูณ2นะครับราคาพูเสมอนะครับเปิดมา 3.30 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 3.13 นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาเปิดมา 1.87 นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา 2.17 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับ ราคาเรทเปิดมา 3.54 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 3.10 นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคานะครับ ส่วนราคาเปิดนะครับเชลซีนะครับ ราคาต่อเปิดมาต่อปอนนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมา 0.72 นะครับฝั่งเบนฟิก้านะครับราคาเรทเปิดมาลบ 0.96 นะครับ ส่วนอัตรา1คูณ2นะครับจากตอนแรกนะครับราคาพูเสมอเปิดมา 3.13 นะครับ ตอนนี้ขยับขึ้นมา 3.35 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับจากตอนแรกนะครับราคาขยับมา 2.17 นะครับ ตอนนี้ขยับลงมา 2.11 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับราคาเรทไหลมา 3.10 นะครับตอนนี้ขยับ ขึ้นมา 3.25 นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของแฮนดิแคปและอัตรา1คูณ2นะครับผลจะออกไปทางฝั่งของเชลซีนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งกว่านะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกขยับมา 1.08 นะครับ เปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ลบ 0.93 นะครับ จากสูตรที่ผมเคยวิเคราะห์ให้ก่อนหน้านี้นะครับถ้าเรทราคาไหลลงมาแบบนี้นะครับอาจจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้อย่างแน่นอนนะครับ และเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับซึ่งขยับมาไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ กลับมาดู ราคาต่อเชลซีนะครับตอนแรกต่อ ครึ่งลูกนะครับตอนนี้เหลือต่อปอนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมา2ลูกครึ่งแบบนี้นะครับผมคาดว่าคู่นี้นะครับอาจจะจบสกอร์ด้วย1-1นะครับ ถ้ามองในมุมของเกมนะครับเบนฟิก้านะครับอาจจะเป็นฝ่ายที่จะชนะในเกมนี้นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งเบนฟิก้านะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับต่อไปคู่ที่2นะครับ โรเซนบอร์กพบกับไวกิ้ง FK นะครับแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มนะครับ โอเคครับไปลุยคู่ที่2กันต่อเลยนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของโรเซนบอร์กนะครับเก็บชัยชนะไปได้1เสมอ2แพ้2นัดนะครับ และนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของชาร์ปบอกนะครับจบสกอร์ด้วย1-1นะครับ ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของไวกิ้ง FK นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด5นัดรวดนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ และทริปที่ไปเยือนของไวกิ้ง FK นะครับได้บุกไปชนะอาเรซุนไปด้วยสกอร์1-0นะครับ ต่อไปมาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคป ราคาต่อเปิดมาราคาเสมอนะครับและเรทฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา 1.07 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 0.99 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับราคาเรทเปิดมา 0.83 นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา 0.91 นะครับส่วนอัตรา1คูณ2นะครับราคาพูเสมอนะครับเปิดมา 3.54 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 3.40 นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา 2.61 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 2.53 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับราคาเรทเปิดมา 2.29 นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา 2.43 นะครับ ต่อไปมาดูราคาหน้างานนะครับโรเซนบอกนะครับราคาต่อตอนนี้อยู่ที่เสมอนะครับและเรทราคาเปิดมา 0.87 นะครับฝั่งของไวกิ้งนะครับราคาเรทเปิดมา 0.98 นะครับ ส่วนอัตรา1คูณ2นะครับราคาพูเสมอนะครับจากตอนแรกขยับมา 3.40 นะครับ ตอนนี้ขยับลงมา ขยับขึ้นมา 3.75 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการขยับนะครับและฝั่งของทีมเหย้านะครับราคาเรทขยับมา 2.43 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 2.38 นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของแฮนดิแคปและอัตรา1คูณ2นะครับผลจะออกไปทางฝั่งของไวกิ้งนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งกว่านะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับ ซึ่งขยับลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ และถ้าเรทราคาไหลมาแบบนี้นะครับซึ่งมีโอกาสทำประตูได้มากกว่านะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมา3ลูกแบบนี้นะครับผมคาดว่าคู่นี้นะครับอาจจะทำประตูได้ไม่เกินกำแพงสูงนะครับ ถ้ามองในมุมของเกมนะครับโรเซนบอร์กนะครับอาจจะเป็นฝ่ายที่จะชนะในเกมนี้นะครับและคู่นี้ผมขอเลือกไปทางฝั่งโรเซนบอร์กนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ ต่อไปมาดูคู่ที่3นะครับ ไซนาโจเอนนะครับพบกับ มาเรียฮามนะครับแข่งขันกันในเวลา 4 โมงเย็นของบ้านเรานะครับ ไปลุยคู่ที่3กันต่อเลยดีกว่านะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของไซนาโจเอนนะครับเก็บชัยชนะไปได้3เสมอ1แพ้1นัดนะครับ และนัดล่าสุดนะครับได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของจาโลนะครับได้ถล่มจาโลไปด้วยสกอร์3-1นะครับ ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของมาเรียฮามนะครับเก็บชัยชนะไปได้1เสมอ2แพ้2นัดนะครับ และทริปที่ไปเยือนของมาริฮามนะครับได้บุกไปแพ้คูบิ 0-4 ด้วยสกอร์4-3นะครับ ต่อไปมาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับเปิดมาต่อ1ลูกครึ่งนะครับและเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับบางร้านนะครับเปิดมา 1.00 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 0.87 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมา 0.90 นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา 1.03 นะครับ ส่วนอัตรา1คูณ2นะครับบางร้านนะครับราคาพูเสมอเปิดมา 5.50 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 5.20 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา 7.20 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 6.30 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมา 1.31 นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา 1.37 นะครับ ส่วนราคาหน้างานนะครับไซนาโจเอนะครับราคาต่อเปิดมา1ลูกครึ่งนะครับเรทราคาตอนนี้นะครับเปิดมา 0.98 นะครับ และฝั่งของมาริฮามนะครับราคาเรทเปิดมา 0.87 นะครับ ส่วนอัตรา1คูณ2นะครับราคาพูเสมอนะครับจากตอนแรกนะครับขยับมา 5.20 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 5.10 นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับจากตอนแรกนะครับขยับมา 6.30 นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา 6.70 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับราคาเรทจากตอนแรกนะครับขยับมา 1.37 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 1.36 นะครับ โดยสูตรแล้วเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของแฮนดิแคปและอัตรา1คูณ2นะครับผลจะออกไปทางฝั่งของมาริฮามนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับราคาเรทขยับมาที่ 1.03 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับซึ่งขยับลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จากสูตรการวิเคราะห์ก่อนหน้านี้นะครับถ้าเรทขยับลงมาแบบนี้นะครับอาจจะมีโอกาสที่จะทำประตูมากกว่านะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมา3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับ ผ่านกำแพงสูงได้แน่นอนครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางของฝั่งไซนาโจเอนนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปลุยกันต่อคู่ที่4นะครับมาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของอังกฤษนะครับเก็บชัยชนะไปได้3เสมอ1แพ้1นัดนะครับ ส่วนนัดล่าสุดของอังกฤษนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโปรตุเกสนะครับ ได้ถล่มโปรตุเกสไปด้วยสกอร์4-2นะครับ ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของเยอรมันนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด4นัดนะครับเสมอ1นัดยังไม่เคยแพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับ และทริปที่ไปเยือนของเยอรมันนะครับได้บุกไป เฉือนชนะสโลวาเกียด้วยสกอร์1-0นะครับ ต่อไปมาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับเปิดมา อังกฤษต่อราคาเสมอนะครับและเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมา 0.80 นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา 0.89 นะครับและฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมา 0.94 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 0.93 นะครับ ส่วนอัตรา1คูณ2นะครับราคาพูเสมอ เปิดมา 3.28 นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับราคาเรทเปิดมา 2.35 นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา 2.37 นะครับและฝั่งของทีมเหย้านะครับราคาเรทเปิดมา 2.42 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 2.41 นะครับ ส่วนราคาหน้างานนะครับอังกฤษนะครับ ตอนนี้ราคาต่อเปิดมาราคาเสมอนะครับและเรทราคาของอังกฤษนะครับเปิดมา 0.90 นะครับและฝั่งของเยอรมันนะครับเรทราคาเปิดมา 0.82 นะครับส่วนอัตรา1คูณ2นะครับราคาพูเสมอนะครับจากตอนแรกนะครับ ขยับมา 3.28 นะครับตอนนี้ขยับ ขึ้นมา 3.50 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับจากตอนแรกไหลมา 2.37 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 2.36 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับจากตอนแรกขยับมา 2.41 นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา 2.56 นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของแฮนดิแคปและอัตรา1คูณ2นะครับผลจะออกไปทางฝั่งของอังกฤษนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกขยับมา 0.93 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานนะครับตอนนี้ขยับมาอยู่ที่ 0.90 นะครับซึ่งราคาเรทของฝั่งทีมเหย้านะครับจะมีราคาเรทที่แข็งกว่านะครับส่วนราคาเรทของฝั่งทีมเยือนนะครับซึ่งขยับลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าราคาเรทมาในลักษณะนี้นะครับจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับและราคาสูงต่ำนะครับเปิดมา3ลูกนะครับผมคาดว่าคู่นี้นะครับอาจจะจบสกอร์ด้วย2ประตูต่อ0นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งของเยอรมันนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาสรุปผลการวิเคราะห์ทั้ง4คู่กันเลยดีกว่านะครับคู่แรกนะครับเบนฟิก้านะครับพบกับเชลซีนะครับขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งเบนฟิก้านะครับคู่ที่2นะครับโรเซนบอร์กนะครับพบกับไวกิ้ง FK นะครับขอเลือกไปทางฝั่งโรเซนบอร์กนะครับคู่ที่3นะครับไซนาโจเอนนะครับพบกับมาเรียฮามนะครับขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งไซนาโจเอนนะครับ คู่ที่4นะครับอังกฤษ U21 นะครับพบกับเยอรมนีนะครับขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งเยอรมนีนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ